สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้มานาก็พาคุณผู้ชมมานั่งเปลี่ยนบรรยากาศพูดคุยกันท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าเสียงลมเสียงต่างๆ จะไม่รบกวนจนเกินไปนะคะ วันนี้มานาอยากจะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมในเรื่องเกี่ยวกับมุมมองความรักอย่างที่มานาเห็นนะคะ เผื่อว่า อย่างที่มานาเห็นเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะ ก็เลยอยากจะมาพูดแชร์กับคุณผู้ชมวันนี้นะคะ ก่อนที่จะไปเล่าว่ามานามีมุมมองความในเรื่องของความรักยังไงเนี่ย อยากจะเท้าความนิดนึงนะคะว่ามานาก็เป็นคนปกติที่เกิดแล้วก็เติบโตในประเทศไทยนะ แล้วก็โตมากับ เพลงที่เขาฮิตกันจะสมัยยุคไหนก็แล้วแต่ก็คือฟังตามแบบไปเรื่อยๆอะนะ แล้วก็ที่ชอบมากๆเลยสมัยโน้นก็คือBakery Music นะคะ ชอบมาก แต่ว่าก็ฟังไปเรื่อยนะ คือเปิดวิทยุเจออะไรก็ฟังไปตามนั้น ก็เลย มีหลายเพลงนะที่ชอบมาเป็นช่วง 20 ปี 30 ปีอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ มานาก็ย้ายมาอยู่ต่างประเทศ แล้วก็เลยไม่ได้อัปเดตเพลงอีกนะว่าหลังจากที่ออกมาแล้วอะไรดังคือไม่ทราบแล้วนะคะ แต่ว่าที่เคยชอบก็คือเก็บเอาไว้เป็นคอลเลกชันของตัวเอง ทีนี้ เรื่องมันมีอยู่ว่ามานามีเหตุให้ต้องเลิกกับแฟนที่คบกันมานานมากนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าอกหักอย่างแรงนะ แล้วก็แบบว่า hurt มากแบบเสียอกเสียใจนะคะ ใช้เวลานานแบบว่ากว่าจะตั้งสติคืนมาได้นะ ทีนี้ ในช่วงที่มานากำลังพยายามตั้งสติ กลับมาให้เป็นผู้เป็นคนเนี่ย มานา ก็อย่างที่เคยเล่าไว้ในคลิปนะคะ เรื่องอกหักควรทำอย่างไรนะคะ มานาจะใส่ลิงก์เอาไว้ในท้ายของคลิปวันนี้นะ เพราะว่าคุณผู้ชมบางท่านอาจจะเพิ่งมาดูช่องของมานาไม่ทราบว่ามีคลิปนั้นอยู่นะคะ เผื่อว่าใครอยากจะไปดูนะ นั่นแหละสรุปก็คือว่า วิธีหนึ่งที่มานาจะดึงให้ตัวเองกลับมาเป็นผู้เป็นคนอีกครั้งหนึ่งก็คือมานาขับรถไปเที่ยวคนเดียวค่ะ หรือถ้ามีเพื่อนไปก็ไปกับเพื่อนนะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าไม่มีใครไปมานาก็ไปคนเดียวอยู่ดีนะคะ ก็คือขับไปที่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ทริปนั้นเนี่ยมานาใช้เวลาขับรถประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่ง ก็คือเปิดเพลงทั้งคอลเลกชันฟังหมดเลยนะ แบบขับไปเรื่อยๆก็ฟังไปเรื่อยๆ ขับไปประมาณเกินครึ่งทางอะ แต่ยังไม่ถึงที่หมายนะ ก็ไปเกิด moment แบบว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อะไรอย่างเงี้ย moment ที่ว่าก็คือว่า เพราะว่าขับรถแล้วเพราะด้วยความที่รู้ทางอยู่แล้วก็เลยเหมือนตั้งใจฟังเนื้อเพลงไง อะ ฟังไปสักพักไปถึงจุดที่คิดว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ทำไมเพลงแต่ละเพลงเนี่ย ความหมายแบบ ไม่ดีเลยอะ ยกตัวอย่างเช่น เพลงบางเพลงออกไปทำนองว่า ฉันไม่มีค่าอะไรถ้าไม่มีเธอ ชีวิตฉันคงไม่มีอะไรดีถ้าไม่ได้พบเจอเธอ เธอหมดรักฉันแล้วแต่ว่ากลับมาคบฉันอีกได้ไหม หรือว่าฉันไม่มีอะไรดีเลย ใครก็ได้ช่วยมารักฉันหน่อย ใครก็ได้เลยนะ คือแบบไม่เลือกหน้าเลยนะ ประมาณนั้น หรือว่า เธอคือคนเดียวในโลก เธอคือคนของฉัน และฉันคือคนของเธอ คุณผู้ชมคงนึกออกแหละว่าเคยฟังเพลงทำนองนี้มาใช่ไหมคะ มานาก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะว่าเพลงอะไรบ้างนะ แต่ฟังแล้วแบบ มันถึงจุดที่คิดว่าเฮ้ยมันใช่เหรอ จะบอกว่าชีวิตเราไม่มีค่าอะไรเลย จนกว่าจะได้เจอคนนั้นเหรอ เฮ้ยมันชีวิตเรามันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเราไม่เจอคนนั้นน่ะ จะบอกว่าฉันต้องอยู่ไปจนตายทั้งที่ชีวิตนั้นคือไม่มีค่าอะไรเลยเหรอ ยังไงงง หรือว่า เมื่อแฟนทิ้งเราไปแล้ว เขาไม่ได้อยากได้เราแล้ว เรา ไม่ได้รักเราแล้ว เราก็ยังต้องอ้อนวอนให้เขากลับมาอีกเหรอ คือ เป็นอะไรที่งงมากอะแบบด้วยความที่สมัยก่อนเหมือนก็แค่ฟังเพลงไปไม่ได้คิดอะไรนึกออกใช่ไหมคะ แต่ว่ามีวันเนี้ยที่มาตั้งใจฟังเนื้อเพลงแล้วเลยรู้สึกตกใจ ตรงเนี้ยก็เลยทำให้มานานั่งคิดทบทวนถึงคอนเซปต์ของเรื่องความรักว่า มันเป็นยังไงกันแน่ ที่ผ่านมาคือก็แบบ ใช้ชีวิตไปตามนั้นนะ เจออะไรก็ยังไงก็อย่างนั้นเลยนะ พูดเลยว่าวันนี้สิ่งที่มานาจะพูดให้คุณผู้ชมฟังอาจจะไม่ถูกใจไม่ถูกหูใครหลายๆคนนะคะ แต่ว่านี่คือ เหมือนเป็นมุมมองแบบใหม่อะที่มานาเพิ่งมาเปลี่ยนทัศนคติใหม่หมดเลยนะในเรื่องของความรักแล้วก็ความสัมพันธ์แบบแฟนเนี่ยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะเลยอยากจะมาแชร์เผื่อว่าเป็นประโยชน์คุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะ ลิสต์มาวันนี้ก็ประมาณ 4-5 ข้อได้ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกนะคะ เราเกิดมาไม่สมบูรณ์ เรามีแค่ครึ่งเดียว เราต้องออกตามหาอีกครึ่งหนึ่งค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยว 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 <laughs> ได้ข่าวว่าตอนเกิดเราก็เกิดมาคนเดียวใช่ไหมคะ แล้วตอนเกิดมาก็ไม่มีใครบอกเราว่า เนี่ยเกิดมามีแค่ครึ่งเดียวนะ ไม่สมบูรณ์นะ ต้องไปตามหาอีกครึ่งหนึ่งให้ได้นะ ไม่ เดี๋ยว คือ เราเกิดมาเราก็เกิดมาแบบนี้ไม่ใช่เหรอคะ เราไม่ได้ขาดไม่ได้เกิน เราก็เป็นของเราแบบเนี้ย ทำไมจะต้องบอกว่าเรามีไม่ครบอะ เราต้องไปตามหาไปเพิ่มอีกครึ่งนึงให้มันครบ แล้วอย่างที่บอกถ้าหาไม่เจออะ ทำไงอะ ใช่ปะ ข้อที่2นะคะ ฉันไม่มีค่าอะไรถ้าไม่มีเธอ โอ้โห เรื่องนี้แบบ <laughs> อึ้งนะ สรุปว่าคุณค่าของเราอยู่ที่คนอื่นเหรอคะ จะบอกว่าเราทำดีแทบตาย เราทำตัวดีแทบตาย เราเพิ่มเติมทักษะ พัฒนาตัวเองอย่างงู้นอย่างนี้เก่งกล้าสามารถ เป็นคนดีน่าคบ อะไรก็แล้วแต่คุณสมบัติ จะบอกว่าทั้งหมดที่พูดมาเราไม่มีค่าเหรอคะ จนกว่าเราจะไปเจอคนนั้นที่มาบอกว่า เออ เนี่ยเธอมีค่านะ แต่ว่ามีค่าเพราะว่าเธอเจอฉัน ถ้าเธอไม่เจอฉันนะ เธอไม่มีค่าอะไรเลย เฮ้ย มันใช่เหรอ คือ ตรงเนี้ยมานาไม่เห็นด้วยอย่างแรงเลยนะคะ เพราะว่า คนจะบอกว่าโอเคข้อแรก1เราไม่มีค่างั้นเหรอ2คือเราจะมีค่าต่อเมื่อเรามีเขาแล้วจะบอกว่าไงเขามีค่ามากเหรอแล้วเราไม่มีค่าเลยเหรอ มันใช่หรือเปล่าแล้วเขาคือใครเขาคือ เทวดามาจากไหนเหรอคะถึงได้มีค่ามากกว่าเราเยอะมากแล้วเราไม่มีค่าอะไรเลย ตลกโอเค ข้อ3นะคะชีวิตฉันคงไม่มีอะไรดีถ้าไม่ได้พบเจอเธอเอาอีกแล้วค่ะก็คือไปเข้าข่ายเรื่องตะกี้นะจะบอกว่า เรามีสิทธิ์ทำอะไรเต็มที่เลยนะกับชีวิตเรา ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมบางท่านเชื่อจริงๆว่าคุณผู้ชมคิดว่าชีวิตฉันมันไม่มีอะไรดีถามว่าใครมีหน้าที่รับผิดชอบทำให้ชีวิตคุณของคุณดีคะ คุณเอง มานาก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบทำให้ชีวิตของมานาดีเองจะบอกว่าถ้าวันนี้ชีวิตยังไม่ดีไม่มีอะไรเลยที่ดี อ้าวแล้วทำไมต้องรอคนอื่นน่ะทำไมต้องเหมือนผลักภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของเราในการที่ทำชีวิตให้เราดีเนี่ยไปให้คนอื่น คนอื่นเขาก็มีหน้าที่รับผิดชอบในการทำให้ชีวิตเขาดีไม่ใช่เหรอคะต่างคนต่างก็มีหน้าที่ ไม่ใช่ว่าเขาเองเขาก็ต้องทำนู่นทำนี่ เพื่อที่จะให้มั่นใจว่าชีวิตเขาดีเสร็จพอมาเจอเราชีวิตเราไม่มีอะไรดีเลยต้องมานะมาเป็นภาระหน้าที่ดึงเราฉุดเราขึ้นเหรอพัฒนาเราขึ้นเหรอก็ไม่ใช่ เรามีสิทธิ์เต็มที่ในการที่จะทำให้ชีวิตเราดีหรือไม่ดีก็ได้ค่ะถ้าเรารักตัวเราเราอยากมีความสุขเราก็ควรจะ มุ่งมั่นหาทางทำให้ชีวิตเราดีสิใช่ไหมไม่ใช่ว่าโยนหน้าที่นี้ผลักภาระหน้าที่นี้ไปให้คนอื่นนะคะ โอเค ข้อที่4นะเธอหมดรักฉันแล้วแต่เธอช่วยกลับมาคบฉันอีกได้ไหม ก่อนที่จะไปพูดเรื่องว่าเรื่องนี้นะว่าเป็นแฟนกันควรจะรักกันเนี่ยขอพูดเรื่องแค่นี้ก่อน เป็นเพื่อนกันเนี่ยคุณสมบัติที่เพื่อนควรจะมีกับเพื่อนเนี่ยคือหวังดีต่อกันถ้าว่าเพื่อนคนนั้นไม่หวังดีกับเราแสดงว่าเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นเพื่อนเราจริงไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะเรียกเขาว่าเพื่อนไม่ควรจะยกสถานะให้เขาว่าเป็นเพื่อนเพราะว่าเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะไปเป็นเพื่อนกับเรา แฟนก็เหมือนกันคนที่จะอยู่ในเขาเรียกว่า romantic relationship อะคือเป็นแฟนกันเนี่ยจะต้องรักกันใช่ไหมนี่คือคุณสมบัติที่คนเป็นแฟนควรจะมีคือต้องรักกันทีนี้เขาไม่รักเราแล้วเขาหมดรักเราแล้วเขาไม่อยากคบกับเราแล้ว เขาไม่มีคุณสมบัติเป็นแฟนเราแล้วค่ะ ทำไมเราถึงจะบอกว่า ไม่เป็นไรเธอไม่มีคุณสมบัติเป็นแฟนฉันฉันไม่เป็นไรฉันก็จะอยากจะคบเธอต่อไปแล้วก็ให้เธอกลับมาเอ้ยมันไม่ใช่สิเขาไม่สมควรจะเป็นแฟนเราแล้วเราไม่ควรจะไปยกสถานะให้เขาเป็นแฟนเราอีกต่อไปนะคะ ข้อที่5นะ ฉันไม่มีอะไรดีใครก็ได้ช่วยมารักฉันหน่อยโอ้โห คืองี้มันแบ่งเป็นได้ไป2กรณีนะ1ก็คือว่าชีวิตเราไม่มีอะไรดีเลยจริงๆแต่ถามว่าย้อนกลับไปเหมือนข้อตะกี้เพราะใครคะเพราะเราเองหรือเปล่า ถ้าว่าใช่ชีวิตเราไม่มีอะไรไม่มีอะไรดีเลยแล้วเป็นเพราะเราเอง ก็อย่างที่บอกนะเรามีหน้าที่ทำชีวิตเราให้ดีค่ะไม่ใช่หน้าที่ของคนอื่นนะแต่มานาเชื่อว่า จะยังไงก็เถอะคนเราต้องมีข้อดีสักข้อนะจะมาแย่หมดเลยทุกข้อมันก็เป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้ยากนะเพราะฉะนั้น ถ้านี่คือกรณีที่2กรณีที่2คือคุณมีข้อดีบางอย่าง ใช่ว่าคุณมีข้อเสียเยอะแต่คุณมีข้อดีบางอย่างแต่คุณกลับมองไม่เห็นข้อดีของตัวเองเลยแล้วก็เห็นแต่ข้อดีของตัวเองทั้งหมดแล้วก็ไปเหมารวมเลยว่าฉันมีแต่ข้อแย่ข้อด้อยข้อที่ไม่ดีแล้วก็ไม่มีอะไรดีเลยสักอย่าง แสดงว่าคุณมีมุมมองต่อตัวเองที่บิดเบี้ยวที่ไม่ตรงตามความเป็นจริงคุณตีค่าตัวเองต่ำเกินไปคุณมองตัวเองไม่ดีเกินไปซึ่งตรงนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ามี low self esteem นะคะ self esteem ก็คือความภูมิใจในตัวเองหรือว่าการมีมุมมองที่ดีต่อตัวเองนั่นเองนะ แล้วคนที่มองว่าตัวเองแย่มากไม่มีอะไรดีเลยไม่มีค่าอะไรเลยไม่คู่ควรอะไรกับใครทั้งนั้น เนี่ยคือคนที่มี low self esteem คือ มองตัวเองแย่เกินไปไม่มีความภูมิใจในตัวเองมากเกินไปเพราะฉะนั้น การที่ มองว่าตัวเองแย่ขนาดนี้เหมือนกดตัวเองลงต่ำเกินความเป็นจริงอะมองว่าตัวเองไม่มีค่า แล้วยังไงบอกว่าใครก็ได้ช่วยมารักฉันหน่อยพูดเหมือนกับว่าขอเป็นการกุศลน่ะเหมือนแบบเหมือนขอ ช่วยทำทานหน่อยเถอะช่วยมารักฉันหน่อยมันฟังดูแย่มากเลยนะเหมือนแบบ เฮ้ยทำไมถึงมองตัวเองแย่ขนาดนั้นทำไมถึงกดตัวเองลงต่ำขนาดนั้น แล้วก็ คุณบอกว่าใครไม่ใช่คุณหมายถึงเพลงบอกว่าใครก็ได้ แหมจะไม่เลือกหน่อยเหรอคะจะบอกว่าจะเอาฆาตกรต่อเนื่องก็ได้เหรอหรือว่าจะเอาคนคดโกงยังไงก็ได้เหรอมาเป็นแฟน หรือจะคนที่แบบติดพนันแบบว่าไปปล้นชิงอะไรเงี้ยก็ได้เหรอไม่ได้สิเราต้องมีมาตรฐานนิดนึงการที่บอกว่าคบใครก็ได้อะแล้วพอเอาคนอย่างเงี้ยมาคบคนที่ไม่ดีกับเราอะมาคบอะ ผลเสียที่จะตามมาความทุกข์ความเดือดร้อนความเสียหายหรือว่ามาโกงเราจนหมดตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือทำร้ายจิตใจตบตีอะไรก็แล้วแต่ มันแย่มากกว่าการอยู่คนเดียวเยอะมากเลยนะคะ ถ้าว่าจะคบใครก็ได้แบบนี้นะแล้วต้องเจอผลเสียขนาดนั้นอยู่คนเดียวดีกว่าพูดตรงๆเพราะฉะนั้นอยากให้คิดนิดนึงว่าถ้าใครนะที่มองตัวเองแย่ขนาดเนี้ย ให้ เขียนใส่กระดาษเลยว่าข้อดีฉันมีอะไรบ้างหาให้เจอให้รู้ว่าเราไม่ได้เลวไม่ได้แย่ไปซะทุกอย่างเพราะมานาเชื่อว่าคุณต้องมีข้อดีสักข้อแหละ แล้วก็ลิสต์มาว่าข้อเสียของเรามีอะไรบ้างเราอยากจะดีขึ้นเราต้องแก้ตรงไหน แก้ให้ถูกจุดค่ะ แล้วในเมื่อเราพัฒนาตัวเราดีแล้วเนี่ย เราก็มีความภูมิใจในตัวเองขึ้นมา เราก็มีมุมมองที่ดีต่อตัวเราขึ้นมา เราก็เซตมาตรฐานให้กับตัวเองใช่ไหม แล้วเราก็เซตมาตรฐานให้กับคนที่เราจะคบด้วยว่าเขาจะต้องเป็นคนที่ดี เขาจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะฉันก็เป็นคนแบบนั้นเหมือนกัน ยกตัวอย่างง่ายๆแบบปัญญาอ่อนเลยนะ มานาเป็นคนรักสะอาดนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนเพิ่งมาดูช่องของมานาจะไม่ทราบ แต่คนที่ดูมานานจะรู้เลยว่ามานาพูดถึงเรื่องความสะอาดบ่อยมากนะ เรื่องนี้มันมีปมเดี๋ยววันหลังค่อยเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงรักสะอาดเหลือเกิน แต่นั่นแหละมานาเซตมาตรฐานให้ตัวเองว่าฉันชอบบ้านช่องที่สะอาด ฉันชอบกินอาหารที่สะอาด ฉันชอบดูแลเนื้อตัวให้สะอาดสะอ้าน เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเป็นแฟนกับฉัน ก็ควรจะมีมาตรฐานใกล้กัน คือไม่ได้เหมือนเป๊ะ เพราะมันอาจจะมาตรฐานสูงในความคิดหลายๆคน แต่ว่า อย่างน้อยควรจะแคร์บ้างเรื่องความสะอาด ไม่ใช่ว่าแบบซกมกเหลือเกิน อันนี้ก็คือไม่ไหวนะคะ อย่างที่บอกนะ เราเซตมาตรฐานให้กับตัวเราเองแล้ว เราก็ควรจะเซตมาตรฐานให้กับคนที่เราจะคบด้วยนะคะ ข้อ 6 นะคะ โอ้ มานาลิสมายามกันเนาะ คุณคือคนที่ใช่ รู้ได้ไงคะ คุณคบคนทั้งโลกแล้วเหรอคะ ยัง เพราะฉะนั้น คุณเจอคนเนี้ยที่คิดว่าใช่อ่ะ เขาอาจจะไม่ใช่จริงๆก็ได้ เพราะว่าคุณยังไม่ได้คบคนทั้งโลก แล้วมันก็เป็นไปไม่ได้ด้วยที่จะคบคนทั้งโลกนะ แต่อยากจะพูดให้ฟังว่า อย่าไปฝังใจมากนัก อย่าไปยึดติดกับคำว่านี่แหละ คนนี้แหละคือคนที่ใช่ เพราะว่าอย่างนี้ สมมุติว่าเขาเป็นคนที่ใช่จริงๆในวันนี้ แต่ปัญหามันไม่ใช่ปัญหาหรอก แต่ตามธรรมชาติแล้วอ่ะ คนเราเปลี่ยนแปลงค่ะ การเปลี่ยนแปลงมีทุกอย่าง รวมถึงตัวเราด้วย รวมถึงคนอื่นด้วยนะ วันนี้เราว่าคนนี้ใช่ เขาก็ว่าเราใช่ แต่ว่ามันพอผ่านไป 5 ปี 10 ปี 20 ปี เราอาจจะเปลี่ยน หรือเขาอาจจะเปลี่ยน ถ้าว่าเปลี่ยนไปทั้งคู่ แล้วไปในทางเดียวกัน โอเค อันนี้คือเหมือนว่าเราโตไปด้วยกัน เราพัฒนาตัวไปด้วยกัน แต่ถ้าว่าคนใดคนหนึ่งเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น อีกคนนึงอยู่ที่เดิม เนี่ยเริ่มจะมีปัญหาแล้ว แสดงว่าคนนึงโตเหมือนพัฒนาไปตามวัย อีกคนนึงติดแหงกอยู่ที่เดิม เพราะฉะนั้นอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่อง อาจจะมีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้งกันมากขึ้นนะคะ หรือว่าเห็นไม่ตรงกันเยอะขึ้นอะไรเงี้ย จนเกิดปัญหาก็ได้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้คือคนที่ใช่ วันหน้าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ หรือมีกรณีที่ว่าวันนี้ใช่ใช่ไหม แต่ว่าคนใดคนหนึ่งเปลี่ยนไปในทางที่แย่ลง โอ้โห อันนี้ชัดเจนนะคะ คงไม่ต้องอธิบายเยอะนะว่า วันหน้าเขาไม่ใช่แล้วล่ะ เพราะว่าวันนี้ดี วันหน้าเกิดไม่รู้นะ ยกตัวอย่างติดยาติดพนัน หรือว่า ติดหญิงก็ได้อะไปเจ้าชู้มีนอกใจกุ๊กกิ๊กแก๊กอะไรเงี้ย สมัยตอนที่คบกันแรกๆไม่มี แต่ตอนหลังไปมี ก็แสดงว่าตอนหลังเขาไม่ใช่แล้ว เพราะฉะนั้น หลายคนแบบพูดเลยว่าเท่าที่มานาทราบมานะคะ คือว่าติดแหงกอยู่ในความสัมพันธ์เพราะไปยึดติดกับคำว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่คือคนเดียวของฉันในโลก มีคนเยอะแยะในโลกนี้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนนี้คนเดียวเท่านั้น ถ้าเขาไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ อย่าหลอกตัวเองหรือว่าอย่ายึดติดกับคำว่าฉันเลือกเขามาแล้ว ฉันคบเขามาแล้วจะต้องเป็นคนนี้แหละ มานาไม่ได้พูดว่าให้สัมสอนหรือว่าให้นอกใจให้ทิ้งคบใครทิ้งขว้างไม่ใช่นะ แต่อยากให้จริงใจซื่อสัตย์กับตัวเอง แล้วก็อย่าไปยึดติดกับคำว่าคนนี้แหละ คนนี้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย มากซะจนไปเกิดผลเสียที่แบบว่า ไม่คบดีกว่าเลิกดีกว่าอะไรประมาณนี้นะ คืออยากให้ใช้วิจารณญาณนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกนะมานาไม่ได้มีเจตนายุให้ใครทะเลาะกันหรือแตกใจ ไม่ใช่แตกใจ ความสัมพันธ์แตกร้าวกันนะไม่ใช่นะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เธอเป็นของฉันและฉันเป็นของเธอ มันดูเหมือนจะโรแมนติกใช่ไหมแบบว่าเราเป็นของกันและกันอะไรอย่างเงี้ย you belong to me I belong to you อะไรก็ว่าไปนะ แต่ว่า มานาเชื่อว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของใครค่ะ แล้วก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของเรา เขาก็เป็นคนแยกไปเป็นอีกคนหนึ่ง เขาก็เป็นตัวตนของเขา เราก็เป็นตัวตนของเรา เราแค่อย่างที่มานาเคยพูดไว้ในคลิปหนึ่งนะ ที่ว่าเหมือนนี่คือวงกลมใช่ไหม คือตัวตนของเรา สิ่งที่เราทำความชอบความไม่ชอบอะไรก็แต่ แล้วเราอยู่ตรงกลางวงกลม อ่ะ เขาก็เป็นอีกวงกลมหนึ่ง แล้วเวลามาคบกันก็คือมาซ้อนกันแบบนี้ มีส่วนที่เรียกว่า intersect คือส่วนที่ซ้อนกัน คือเราก็มีชีวิตของเรา เขาก็มีชีวิตของเขา แต่พอมาคบกัน เรามาแชร์บางส่วนของชีวิตด้วยกันค่ะ เราแค่มาแชร์บางส่วนในชีวิตด้วยกัน แต่ว่าทั้งคู่ก็ยังมีพื้นที่ของตัวเอง ยังมีเรื่องของตัวเอง ยังมีตัวตนของตัวเองเหลืออยู่ อ่ะ เพราะฉะนั้นการที่จะมาบอกว่าเธอเป็นของฉัน ฉันเป็นของเธอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ไม่มีใครเป็นเจ้าของใครค่ะ ไม่มีใครเป็นเจ้าของเรา แล้วเราก็ไม่ใช่เจ้าของเขา มานาพูดอย่างนี้ก็อีกเช่นกันนะ ไม่ได้แปลว่า ยังไงดีอะ ไม่ได้แปลว่าคบกันทำตัวยังไงก็ได้ ไม่ใช่ คบกันก็ควรจะให้เกียรติกัน ควรจะให้ความเคารพกัน ควรจะซื่อสัตย์ใช่ไหม หรือว่าทำตัวโปร่งใสอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีแบบว่าลับลมคมใน ไม่มีแอบไปนู่นไปนี่อะไรอย่างงี้ แต่อย่างที่บอกว่าไม่ได้แปลว่าฉันเป็นของเธอ เธอเป็นของฉัน เพราะอะไร ตัวเราเองยังไม่เป็นเจ้าของตัวเราเองเลยค่ะ วันนี้มานาอยู่กับร่างนี้นะคะ วันหน้ามานาอาจจะจากร่างนี้ไปเมื่อไหร่ก็ได้นะ เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกเรายังไม่ใช่เป็นเจ้าของตัวเราเลย แล้วเราจะไปครอบครองคนอื่นได้ยังไง แล้วคุณผู้ชมก็คงเคยได้ยินอีกแหละว่า เราครอบครองเขาได้แต่ตัว เพลงหลายเพลงร้องทำนองนี้นะ แต่หัวใจคือเขาไปไหนก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราเป็นเจ้าของเขาจริงหรอ ก่อนจะจากกันไปมาแถมให้อีกข้อนึงแล้วกันค่ะว่าการที่เราจะไปรักคนอื่นได้ดีเนี่ย เรารักตัวเองเป็นแล้วหรือยังนะคะ เพราะว่า มานาในอดีตเนี่ยพูดเลยว่ารักตัวเองไม่เป็น แล้วก็เลยรักคนอื่นได้แบบไม่ดีเต็มที่ด้วยนะ คือ toxic อะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามีเรื่องที่ต้องปรับปรุงนะคะ เพราะฉะนั้นตอนหลังเนี่ยมานาก็มานั่งคิดทบทวนนะว่าตัวเองมีอะไรที่ควรจะปรับปรุงก่อนที่จะไปอยู่ในความสัมพันธ์ใหม่นะ จะได้ไม่ลากเอาปัญหาเก่าทั้งหลายทั้งแหล่ตัวตนหรือว่าพฤติกรรมนิสัยอะไรที่ไม่ดีไปสู่ ความสัมพันธ์ใหม่นะ มันก็ไม่แฟร์สำหรับคนใหม่ด้วยใช่ไหมคะ ก็เลย ได้เข้าใจว่าการที่จะรักคนอื่นได้ดีเนี่ย มานาจะต้องรักตัวเองให้เป็นก่อนนะคะ ก็หวังว่าสิ่งที่มานาแชร์กับคุณผู้ชมในวันนี้จะไม่ขัดหูขัดใจจนเกินไปนะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ